หลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก Kick Ass กลายเป็นฮีโร่คนที่รู้จักกันทั่วโลก แต่ความจริงเดฟก็กลับมาใช้ชีวิตนักเรียนธรรมดาอีกครั้ง ขณะเดียวกัน มินดี้หรือ Hit Girl ก็พยายามใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นธรรมดา ภายใต้การดูแลของอดีตคู่หูของพ่อเธอ ซึ่งสัญญาว่าจะให้เธอเลิกเป็นฮีโร่ เดฟเริ่มเบื่อชีวิตธรรมดา เขาจึงไปขอ Hit Girl ฝึกให้เขาเป็นฮีโร่ของจริง เธอยอมฝึกให้เขาทั้งด้านการต่อสู้ การป้องกันตัวและความอดทน จนเขาเริ่มเก่งขึ้น เดฟรู้ว่าในเมืองยังมีคนมากมายที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Kick Ass ได้ลุกขึ้นมาปรับทำกันเอง เขาเลยเข้าร่วมกับทีม คริส ลูกชายของมาเฟียจากภาคแรก ซึ่งเคยเป็นริตมิดได้เปลี่ยนตัวเองเป็นวายร้ายคนใหม่ สาบานว่าจะล้างแค้น Kick Ass ให้ได้ The Master จัดทีมซึ่งเต็มไปด้วยวายร้ายโหดๆ อดีตทหารรัสเซีย หญิงร่างใหญ่โคตรโหด พวกเขาบุกไปโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้หลายคนตายทั้งบาดเจ็บและกลัว หลังจากมาคัสได้จับว่าเธอยังเป็น Hit Girl อยู่ เธอถูกบังคับให้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นธรรมดา แต่เธอก็ค้นพบว่าชีวิตแบบนั้นมีด้านมืดของมันเช่นกัน เธอถูกกลั่นแกล้งจากกลุ่มสาวมัธยมสุดแสบ เมื่อถึงจุดเดือด Hit Girl ใช้สไตล์ตัวเองจัดการกับกลุ่มสาวๆด้วยอาวุธลับระดับท้องไส้ปั่นป่วนในไอศครีม และเล่นเอากลุ่มอ้วกแตกต่อหน้าทั้งโรงเรียน เป็นฉากที่ฮาและสะใจสุดๆ เรื่องราวนำไปสู่ศึกที่ยิ่งใหญ่ที่โกดังร้างของ Kick Ass สู้กับมาสเตอร์ตัวต่อตัว ขณะที่ Hit Girl ต้องเผชิญหน้ากับมาสเตอร์รัสเซียแบบหญิงชนหญิง สุดท้าย Kick Ass เอาชนะศัตรูและเลือกจะไม่ฆ่าใคร แม้จะมีโอกาส เขาเลือกเดินทางฮีโร่แบบมีจริยธรรม ส่วน Hit Girl ต้องหนีออกจากเมืองเพราะถูกตามล่า แต่ก็เดินหน้าในเส้นทางของตัวเองต่อ